ได้เลย
บัดนี้เป็นเวลาอันสมควรแล้ว ขอเชิญทุกท่านกล่าวคำนมัสการพระรัตนตรัยพร้อมกันค่ะ
นะบัดนี้ท่านทั้งหลายก็ได้มาขอ กรรมฐาน เพื่อจะนำไปปฏิบัติ และทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพาน จะถือว่าเป็นการ ขอกระทำในสิ่งที่เป็นสาระ เป็นประโยชน์อันสูงสุด ที่เรียกว่าปรมัตถประโยชน์ เพราะการ ปฏิบัติกรรมฐาน เจริญสมถะภาวนาทำให้จิตเข้าถึงสมาธิ เจริญวิปัสสนาภาวนา ทำให้จิตเข้าถึงปัญญาความรู้แจ้งจริง เป็นไปเพื่อเข้าถึงแก่นของพุทธศาสนา คือวิมุตติความหลุดพ้นจากกิเลส ดังนั้นก็ถือว่า เป็น คุณเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง ก็จึงต้อง ตั้งใจ ภาคเพียร ภาวนา โดย การเจริญสติไว้ต่อเนื่อง แต่ไม่ใช่ว่าเราทำเป็นพักๆแล้วก็เลิกเดี๋ยวทำเดี๋ยวเลิก การเก็บตัวภาวนาที่จะให้ได้รับผลดี ก็คือต้องทำต่อเนื่อง ตั้งแต่ ตื่นขึ้น จนกระทั่งหลับไป ให้ถือว่าเป็นเวลาของการปฏิบัติทั้งหมด ไม่ว่า จะอยู่ใน อิริยาบถใด ยืนเดินนั่งนอนคู่เหยียดเคลื่อนไหว ก็ต้อง ใส่ใจทำความระลึกรู้สึกตัวไว้ตลอด ฉะนั้นไม่ใช่ว่าเจริญสติเฉพาะเวลาที่นั่งนิ่งๆเท่านั้น หรือไม่ใช่เฉพาะเวลานั่งหลับตาเท่านั้น แต่ต้องเจริญสติอยู่ทุกเมื่อ ไม่ว่าจะอยู่ในการเคลื่อนไหวอยู่ ในการดูอยู่ในการฟังอยู่ ในการทำกิจต่างๆอยู่ในชีวิตประจำวัน เรียกว่าพอตื่นรู้สึกตัวก็ทำความระลึกรู้สึกตัวขึ้นมา ลุกขึ้นขยับกายก็ขยับอย่าง รู้สึกตัวเดินไป ไม่ว่าเราจะเดินไปไหนทำอะไรก็ต้องเดินไปอย่างระลึกรู้สึกตัว เคลื่อนมือเคลื่อนแขน มือไปจับไป กระทำ ก็ต้องทำด้วยอย่างระลึกรู้สึกตัว ชีวิตประจำวันของเรามันก็จะมีเรื่อง การกินการนอนการ ขับถ่ายการอาบน้ำการ ทำ ภารกิจการกวาดการถูการล้าง การนุ่งห่ม นะชีวิตที่ ดำเนินไปแต่ละวัน จะต้องฝึกให้ระลึกรู้สึกตัวขึ้นมานะดังที่พระพุทธเจ้าได้ตรัส อภิกันเตปฏิกันเตสัมปชานการีโหติ พึงทำความรู้สึกตัวในขณะก้าวไปข้างหน้า ถอยกลับมาข้างหลัง นะบางครั้งเราก็มีการเดินหน้ามีการก้าวถอยหลังเหมือนกัน เช่นเวลาจะเข้าห้องนอนหรืออาจจะ เข้าห้องน้ำเปิดปิดประตูอะไร ก็คือ ทำความระลึกได้รู้ตัวขึ้นมา นโรกิเตวิโลกิเตสัมปชานการีโหติ พึงทำความรู้สึกตัวในขณะแลในขณะเดียว วันวันหนึ่งมันก็ต้องมีการแล การมองหรืออย่างขณะนี้ก็ลืมตาอยู่ มีการมองอยู่ ก็ต้องมองอย่างรู้สึกตัวขึ้น การมองอย่างไม่รู้สึกตัวกับมองรู้สึกตัวต่างกันอย่างไร คนที่มองอย่างไม่รู้สึกตัวจิตมันก็จะไหลออกนอกตัว คิดตามไปตามสิ่งที่มองปรุงแต่งไป ลืมกายลืมใจตัวเอง จิตเราเป็นยังไงจิตเราชอบเราชังเป็นยังไงก็ไม่รู้ตัว อันนี้เรียกว่า ไม่ได้ปฏิบัติ ไม่ได้เจริญสติ คนทั่วๆไปก็จะเป็นอย่างนั้น แต่ว่ามาเป็นนักปฏิบัตินี่มัน ต้องฝึกหัด การแลอย่างรู้สึกตัว ตาเนื้อ ก็เห็นมอง ดูเห็นสิ่งภายนอกเห็นรูป แต่ก็ต้องมีตาในตาใจ ให้เกิดการระลึกรู้ตัวขึ้นในขณะมอง มองอย่างรู้สึกตัว นะขณะมองเห็นสิ่งภายนอกแต่มันก็รู้กายใจตัวเองอยู่ด้วย สภาพจิตใจของตัวเองเป็นอย่างไร ขุ่นมัวหรือผ่องใส ชอบใจหรือไม่ชอบใจคิดนึก ปรุงแต่ง ร่างกายรู้สึกอย่างไร มันก็จะต้องรู้ขึ้นมานะฟังก็ฟังอย่างรู้สึกตัว อย่างขณะนี้ก็มีการฟังอยู่ ถ้าฟังอย่างไม่รู้สึกตัว จิตมันก็ไหลออกไปนอกตัวคิดไปตามสิ่งที่ฟังคิดไป ต่างๆ แต่ถ้าฟังอย่างรู้สึกตัวฟังอย่างมีสติ มันก็จะรู้กายใจอยู่ด้วย ฟังก็ฟังอยู่ได้ยินก็ได้ยินอยู่รู้เรื่องราวที่ฟังอยู่ จิตใจทำงานในการคิดนึก แปลความหมายตรึกนึก เป็นสภาวะที่ปรากฏอยู่ ก็ระลึกรู้ขึ้นมา เห็นความปรุงแต่งของจิต เห็นอาการในจิตสัญญาสังขาร วิญญาณประกอบอยู่ นะ พระพุทธเจ้าได้ตรัส ว่า นะสัมมิจิตเตปัสสาทิเตสัมปชานการิโหติพึงทำความรู้สึกตัว ในขณะคู อวัยวะเข้าเหยียดอวัยวะออก ในวันหนึ่งๆก็ต้องมีการ เคลื่อนแขนขา คูงออย่างนี้ หรือก้มเงย ขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวกาย ก็ทำความระลึกรู้ตัวขึ้น นะรู้พร้อมไปกับการ เคลื่อนแขน เคลื่อนขาขยับ ขยื่นเคลื่อนไหวกายนะมันไม่ใช่ว่าต้องหนูนิ่งๆเท่านั้น กำลังเคลื่อนไหวก็ รู้เนื้อรู้ตัวไปด้วย นะ อสิเตปิเตขายเตสายเตสัมปชานการีโหติ พึงทำความรู้สึกตัวในขณะ รับประทานอาหาร การเคี้ยวการลิ้มการดื่ม เจริญสติได้ในขณะที่กำลังรับประทานอาหาร จะรู้สึกถึง การขยับปากการ เคี้ยวเคลื่อน ลิ้นตลบไปตลบมา ได้ลิ้มรสชาติ ได้สัมผัสเสียงสัมผัสกลิ่น กลืนก็ คอบีบเค้นลงไป สภาพร่างกายรู้สึกอย่างไร ชุ่มชื่นขึ้น อิ่มขึ้นหรือว่า จิตใจชุ่มชื่นขึ้นจิตหรือว่าจิต มีความอยากมี ความชอบ มีความยินดีติดใจในอาหารก็ตาม มันก็เป็นสภาวะที่เกิดขึ้น ถ้ามันมีการรู้ตัวอยู่ ก็จะอ่านใจตัวเองได้เสมอ นั้นใจมีกิเลสก็รู้ได้ ใจไม่มีกิเลสก็รู้ นะ สังคติปัตตะจีวรธารเนสัมปชานการีโหติ พึงทำความรู้สึกตัวในขณะทรงผ้าสังกติบาตรและจีวร ในสำหรับพระภิกษุ วิถีชีวิตประจำวันก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องการ นุ่งห่ม ใช้จีวรใช้ผ้าสังฆติสะพายบาตร ทาง ญาติโยมก็ต้องมีเหมือนกันในเรื่องการนุ่งห่มเสื้อผ้า การถือภาชนะ การนุ่งห่มเสื้อผ้าเนี่ยมันต้องมีการขยับแขนขาใช่ไหม ไม่มีใครที่ เสื้อผ้าพรวดสวมใส่ได้เลยโดยไม่ต้องขยับแขนขา เพราะฉะนั้นมันต้องมีการขยับ แขนขาสวมใส่เสื้อผ้า ร่างกายมันก็จะมีการขยับเขยื้อน เคลื่อนไหว ก็รับรู้ขึ้นมาถึง การเคลื่อนไหวทำความรู้สึกตัวได้กับการเคลื่อนไหว อุจจาระปัสสาวะกัมเมสัมปชานการีโหติ พึงทำความรู้สึกตัวในขณะถ่ายอุจจาระปัสสาวะ ก็เป็นวิถีชีวิตประจำวันของคนเรา เราก็ต้องมีอย่างนี้ เรื่องกินเรื่องนอนเรื่องขับถ่าย และ ดำเนินชีวิตอยู่อย่างนี้ ก็ทำความระลึกศึกษาพิจารณาในกายใจตัวเอง นะคเตทิเตนิสินเนสุเตชากริเตภาสิเตตุไนสัมปชานการิโหติ พึงทำความรู้สึกตัวในขณะยืน เดินนั่งนอนหลับ ตื่นพูดนิ่ง นะ แล้วก็มีการยืนยืนก็ระลึกรู้สึกตัวเดิน ก้าวไปรู้ตัวนั่งอยู่ก็ระลึกรู้ตัวในกายที่นั่ง นอนอยู่หลับ นะตื่นพูด นิ่ง เวลาพูดก็ต้องพูดมีสติรู้ปากเคลื่อนไหว ใจคิดนึก นิ่งอยู่ก็ระลึกรู้ในความนิ่งมันก็มีการเคลื่อนไหว นั้นประกอบความเพียร โดยต้อง รักษาศีลให้ดี เมื่อเราสมาทานศีล ระดับไหนไว้เราก็รักษาศีลนั้นไว้ไม่ให้ขาดไม่ให้ด่าง ไม่ให้พลอยไม่ให้ทะลุ เป็นไทยเป็นไปด้วยสมาธิ เมื่อเรามีศีลเนี่ย ที่ได้สมาทานศีลไปแล้ว ก็เอามาเป็นที่ตั้ง ที่ระลึกได้ ระลึกถึงศีลที่ตนเองรักษาเนี่ย นึกถึงภาวะของตนเองว่าบัดนี้เราเป็นผู้มีศีลอยู่เราสมาทานศีล กายวาจาสะอาด คนมีศีลก็เป็นคนสะอาด เพราะเราไม่ได้ เบียดเบียนใคร นึกถึงภาวะความ สะอาดหรือความสุจริต กายวาจาสุจริตจิตใจเราก็จะเกิดความปลาบปลื้มใจ เมื่อเกิดความปลาบปลื้มใจ ก็จะทำให้ เกิดปิติความอิ่มใจเมื่อเกิดปิติความอิ่มเอิบใจกายก็สงบใจก็สงบ ความสุขเกิดขึ้น จิตเข้าถึงสมาธิได้ แม้หรือว่าเรามีศีลแล้วก็ได้ประโยชน์จากการรักษาศีลระลึกถึงศีลตัวเอง จะได้สงบมีสมาธิ มีสมาธิก็พิจารณาแยกแยะดูสภาวธรรม รูปนามขันธ์ห้า เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาในขันธ์ห้า ความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดจิตก็หลุดพ้นได้ นะเพราะฉะนั้นก็ ต้องเป็นผู้ มั่นคงในศีล ปาติโมกขสังวรศีลสำรวม ระวังในสิกขาบทที่เราได้สมาทานไว้แล้ว อาชีวะปริสุทธิศีล ศีลที่มีอาชีพที่บริสุทธิ์ การประกอบอาชีพการแสวงหาปัจจัยสี่มา ด้วยความสุจริต นะ อินทรียสังวรศีล การสำรวมใน อินทรีย์ หกเนี่ย จักขุนทรีย์โสตินทรีย์ฆานินทรีย์ชิวหินทรีย์กายินทรีย์มนินทรีย์ ตาเป็นใหญ่ ในการดูหูเป็นใหญ่ในการฟัง จมูกเป็นใหญ่ในการดมกลิ่นลิ้นเป็นใหญ่ในการลิ้มรส กายเป็นใหญ่ในการสัมผัสโผฏฐัพพารมณ์ใจเป็นใหญ่ในการรับรู้อารมณ์ต่างๆสำรวมอินทรีย์ก็คือสำรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจ ไม่ให้บาปเกิดขึ้น เพราะเมื่อไม่มีการสำรวมระมัดระวัง เวลาตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงเป็นต้นมันก็จะเกิดกิเลส ความรักความชังขึ้นมา เกิดความชอบเกิดความชังโดยไม่รู้ตัว เนี่ยเมื่อรู้คอยสำรวมระวังอยู่ รักษาจิตใจเป็น กลางวางเฉยอยู่ไม่ยินดียินร้ายต่ออารมณ์ สำรวมอินทรีย์ รวมทั้งสิ่งใดไม่ควรดูก็อย่าไปดูสิ่งใดไม่ควรฟังก็อย่าไปฟัง สิ่งใด ไม่ควรไปรับทราบก็อย่าไปรับทราบให้มัน เกิดราคะโทสะโมหะ ประการที่สี่ปัจจยนิสิตศีล ศีลเกิดศีลบริสุทธิ์จากการ พิจารณาปัจจัยสี่ นะ พิจารณาปัจจัยสี่ ทำอย่างพระที่พระพุทธเจ้าสอนให้พิจารณา ทานอาหารไม่ให้เป็นไปเพื่อเล่นเพื่อมัวเมาเพื่อตกแต่งเพื่อประดับ ทานไปเพื่อให้ ไม่เกิดเพื่อแก้ไขความหิวเพื่อระงับความหิวเพื่อไม่ให้เกิดทุกขเวทนาใหม่เกิดขึ้น เพื่อจะได้พอประพฤติพรหมจรรย์อยู่ได้ พิจารณาเครื่องนุ่งห่ม ไม่ได้เป็นไปเพื่อตกแต่งประดับ สวยงามแต่นุ่งห่มเพื่อกันร้อนกันหนาวเหลือบยุง ปกปิดอวัยวะไม่ให้เกิดความละอาย เสนาสนะที่นั่งที่นอนที่อาศัยก็พิจารณาไม่ให้เป็นไป เพื่อเล่นเพื่อตกแต่งเพื่อประดับแต่ว่าเป็นไปเพื่อป้องกันเหลือบยุงลิ้นไล พออาศัยให้นั่งให้นอนเพื่อประพฤติปฏิบัติธรรม รวมทั้งหยุกยารักษาโรค นะกิลานะเภสัชเนี่ย บางอย่างก้ำกึ่งเป็นอาหารเป็นยาก็พิจารณา ทานเพื่อเป็นยา รักษาโรคภัยไข้เจ็บ ไม่ได้ทานเพื่อตกแต่งประดับร่างกาย บางทีอาหารเสริมเราถ้าเรานึกไปเพื่อ ตกแต่งผิวพรรณมันก็จะทำให้เราผิดศีลได้ นะไม่ใช่ยานะ ไม่ว่าจะยากินยาทา นะ ทาเพื่ออะไร เพื่อรักษาโรคทาเพื่อสุขภาพ ก็จะไม่ผิดแต่ถ้าทาเพื่อตกแต่งก็ผิดถ้าเราถือศีลแปด ดังนั้นก็จะมีการพิจารณาอยู่ ศีลเหล่านี้ก็จะเกื้อกูล ต่อการปฏิบัติเพราะการปฏิบัติเราก็เพื่อลดละกิเลส ลดละราคะโทสะโมหะ ศีลแปดก็จะเป็นตัวช่วยตัดกำลังของกิเลสที่มันจะ กำเริบ นะ ถ้าเราทานมาก ก็ไปบำรุงบำเรอกิเลสเลยเกินเลย หรือว่าเพลิดเพลิน ที่นอนนุ่มนวลยั่วยวนใจ อะไรอย่างเนี้ย พอเราเว้นเราใช้ที่หลับที่นอน ธรรมดา มันก็ทำให้ตัดขากิเลสไปก่อน เพราะว่ากิเลสมัน กำลังมันเยอะนะเราต้องไม่ไป ให้กำลังไม่ให้อาหารกิเลส นะนิวรณ์ทั้งหลายมันจะได้ถูก สงบระงับลงได้ กามฉันทะนิวรณ์เนี่ย ความ กำหนัดยินดีในกามคุณอารมณ์พยาปาทนิวรณ์ ความโกรธความพยาบาทอาฆาตแค้น อุทธัจจะกุกุจจะฟุ้งซ่านรำคาญใจทินามิทะหดหู่ท้อถอยง่วงเหงาหานอน พอเราตัดกำลังพวกนี้ มันก็จะได้กำลังมันลดลง เราจะได้ประหารกิเลสได้ง่าย นะต่อไปก็ตั้งใจในการขึ้นกรรมฐาน ก็ขอ อาราธนาคุณของพระพุทธเจ้าคุณของพระธรรมคุณของพระสงฆ์ ได้อภิบาลปกป้องรักษาท่านทั้งหลายได้อยู่ประพฤติปฏิบัติธรรม ด้วยความร่มเย็นเป็นสุขแคล้วคลาดปลอดภัยจากหมู่มารร้ายเป็นตราทั้งปวง เจริญในธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไปจนเข้าถึงซึ่ง ความพ้นทุกข์คือพระนิพพานทุกท่าน
สาธุ